วันนี้มาถ่ายนา พื้นแตกนะครับ มาจับ จี พี เอส ด้วยเพื่อลงทะเบียนเกษตรกร โอ้แดดแรงเหมือนกัน ร้อน อันนี้คือหนองน้ำสาธารณะ ทำไมเขาไม่ขุดออกให้หมด งง โน่นทางนั้นรถขุดสีเหลืองกำลังทำสะพาน ถ้าฝนมาก็คงจะดี ข้าวจะไม่ตายนะครับ เนี่ยครับ แดดก็แรงเหมือนกัน อุณหภูมิขนาดนี้นั้นอาจจะ ทะลุ สามสิบแปด องศา อันนี้นาของลุง นี่ก็นาของลุง ลุงพักกับลุงโพนะครับ แล้วก็แม่นะครับ สามพี่น้องจะได้คนละ หนึ่งส่วนรวมเป็นสามส่วนนะครับ นาของปู่ ตะเพือยอินสอนนะครับ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อันนี้คือต้นตาลเดิมตะนอด อนาคตน่าจะเป็นไม้หายากครับ เพราะปลูกใช้เวลาหลายปีกว่าจะเกิด แล้วก็มีต้นยูคาลิปตัส ขอจบคลิปด้วยต้นตาลแล้วกันครับ สวัสดีครับ